ກະສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ, ມື້ນີ້ກໍຢູ່ກັບຊ່ອງ YouTube ຕັກທ່າແຂກເນາະ. ກ່ອນອື່ນເບິດກະຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊທາງຊ່ອງ YouTube ຕັກທ່າແຂກຢູ່ເດີ. ມື້ນີ້ກະເກັບບັນຍາກາດເນາະ ໄຖນາຫຸດເນາະ ມື້ແລກທ່ານຜູ້ຊົມ. ມື້ນີ້ກະຈະເກັບບັນຍາກາດມາຝາກມາຕ້ອນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ເປັນໃດກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ແລ້ວກະຝາກກົດ Subscribe ທາງຊ່ອງ YouTube ຕັກທ່າແຂກຢູ່ເດີ. ພາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ບັນຍາກາດເຮົາຢູ່ທີ່ ສປປ ລາວ ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ບັນຍາກາດນີ້ເຮົາມາກັບສອງຄົນນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ແລ້ວກໍມີໝານ້ອຍນຳທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ເຮົາກໍໄຖເນາະ ນາຫຸດ ເຮົາກໍໃຊ້ລົດໄຖແບບເລັກໆນ້ອຍໆນະທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະວ່ານາມັນບໍ່ແມ່ນນາໄຮ່ໃຫຍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ອັນນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດນາເຮົາທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ອັນນັ້ນກໍຈະເປັນຕະກ້າທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືຕົ້ນໝາກຄໍ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມນະ ຢູ່ທີ່ລາວເອີ້ນນະ. ນີ້ ບໍ່ແມ່ນລຳໄຍເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມນີ້. ໂອ້ ໂຄດຈະດົກທ່ານຜູ້ຊົມນີ້. ທ່ານຜູ້ຊົມ ນ້ຳລາຍແຕກ. ທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ໝາກແບບຕ່ຳໆເລີຍນະທ່ານຜູ້ຊົມນະ ໂຄດຈະດົກນີ້. ນີ້ດຽວເຮົາຊິປິດໃຫ້ເບິ່ງ. ອັນນີ້ເອີ້ນໝາກຄໍ້ນະທ່ານຜູ້ຊົມ ແຕ່ວ່າຢູ່ທາງບ້ານພີ່ນ້ອງກຸງເທບກຸງໄທເພິ່ນເອີ້ນໝາກຫຍັງນີ້ ບໍ່ແມ່ນລຳໄຍນະທ່ານຜູ້ຊົມ ໝາກຄໍ້ນະ. ນີ້ໃບມັນ ແບບຕ່ຳໆເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ໄດ້ກິນໃຫ້ເບິ່ງ ຄາກົກເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ຕ້ອງບັງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາໄຖນາຫຸດທ່ານຜູ້ຊົມ ຫຼາຍມື້ຈຶ່ງເຮັດແຈ່ວສົ້ມປາແດກໃຫ້ເບິ່ງນີ້. ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເອົ້າ ຍັງບັງຢູ່ ເອົ້າ ເອົາອີກຊະ ເອີຍ ບັງ ເອົ້າ ຍັງຢູ່ ຍັງຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ກິນແບບຄາກົກເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ໜ່ວຍຍັງບໍ່ຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ກໍດຳໆທ່ານຜູ້ຊົມ ຫາປ່ຽນນ້ຳມັນເຄື່ອງລົດໄຖ ນີ້ ໜ່ວຍມາ. ເບິ່ງກະທາງອ້າຍເຂີຍເຮົາໄຖຖ້າທ່ານຜູ້ຊົມ.
อันนั้นจะเป็นกอหน่อไม้ไปเลยท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ก็ต้นมะค้อยท่านผู้ชมเด้ ต้นต่ำๆนะท่านผู้ชม บางคนว่าเฮาห้อยเอา บ่ได้ห้อยนะท่านผู้ชมนี่ เนี่ยโคตรจะเยอะนี่ เก็บบรรยากาศ เฮาก็มากับหลานเฮาสองคน เฮ้ยเอ้ย เพิ่นได้ปลาเพิ่นว่า
นี่เด้
ใส่ โอ้ ท่านผู้ชม ใส่ปลานิล
ปลานิลเนี่ย
โอ้ ปลาซิวข้างแซก อันนี้มันปลานิล
เอานี่นะ
ซิวนี่แมงขี้เต่านำซิว ลุ่มนะ
ไอ้เต่า
ปลาหั่นแหละ
แมงขี้เต่า
นี่ท่านผู้ชม พอดีน้ำมันก็บ่หลายปานใดนะท่านผู้ชม พอดีแบบพอดีไถนะท่านผู้ชม นี่นะ นาเฮาก็ เฮาจะไถเขตนี้ เฮาจะไถเขตนี้แล้วก็ขึ้นไปฮอดเทิงพุ้นท่านผู้ชม นั่นก็จะเป็นหนองสระ
เร็ว เร็ว นะบอย อย่า อย่า
เดี๋ยวเฮาจะพาเลาะไปหาหน่อไม้ท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะพาเลาะไปพุ้นเด้อ เอา ย่างไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม อันนี้ก็คือฝนตกหลายมื้อเติบท่านผู้ชม บางไฮ่ก็มีน้ำ บางไฮ่ก็บ่มี อันนี้จะเป็นนาขี้ทรายท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นป่ากอหน่อไม้ท่านผู้ชม นะ อันนั้นก็คือตะกร้าเฮา เถียงเฮาจะอยู่นู้น เถียงเฮา จะซูมให้เบิ่งเนาะ เถียงเฮา เราก็เปลี่ยนเดี๋ยวท่านผู้ชม มันผู้ละ 3 ไฮ่เนาะ มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศไถนาฮุดครั้งแรกของตักท่าแขกท่านผู้ชม นาเฮาจะแบบนาแบบธรรมชาติเลยท่านผู้ชมเลย แต่มันอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ นี่ก็คือนาเฮา อันนี้ก็ ตัวนี้เฮ็ดนาเขาเจ้าท่านผู้ชม จะพาไปเลาะเบิ่งหน่อไม้แคมห้วย มันมีห้วยเด้ท่านผู้ชมเอ้ย ห้วยน้อยท่านผู้ชม หลานเฮาสองคนนั่นก็ อันนั้นท่านผู้ชมเอ้ย คุบตั๊กแตน จับปูจับหอย นี่ <coughs> อันนี้ก็คือหน่อไม้นะท่านผู้ชม กอหน่อไม้แคมนาเฮาเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะหาหน่อให้เบิ่ง ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ เนี่ยมันจะมีห้วยท่านผู้ชม นี่ ห้วยอันนี้มีอึ่งนะท่านผู้ชมเอ้ย ตัวอึ่งโคตรเยอะเลยตัวอึ่ง ยามฝนตกใหม่ จะพาไปเบิ่งกอในนี่ น่าจะมีอยู่ดอก นี่ห้วยท่านผู้ชม ห้วยเล็กๆ นะท่านผู้ชมนะ ใส่เบ็ดกบคักเลยท่านผู้ชม นี่บรรยากาศ แต่ว่ายังบ่เห็นหน่อไม้ เห็นแต่กอมัน เราต้องเอาเสียมเอาหยังมาจะดีท่านผู้ชม นี่ทางเทิงนี่ เชื่อเป็นเห็ดปวกยังไงเนาะท่านผู้ชมเนาะ เกิบก็บ่มีท่านผู้ชม โอ้ย บ่อยากขึ้นปานใดนี่ อันนี้แบบอยู่ป่าอยู่ดงไงท่านผู้ชมเอ้ย เอ๊ะ นี่ก็ป่าเห็ดปวกนะท่านผู้ชม เอ๊ะ น้ำ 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 นี่ นี่ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจะเปิดหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวหาอาวุธก่อนแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เห็นหน่อไม้ละ เดี๋ยวเราจะเขี่ยให้ท่านผู้ชมเบิ่ง หน่อไม้แบบหาง่ายๆ นะท่านผู้ชม หน่อไม้แคมห้วยน้อยนี่ มันจะจืดไวท่านผู้ชม จืดโคตรจะไวเลย นี่ เด้ ตัวนี้เขาบ่เอา ตัวนี้เขาบ่เห็นนะท่านผู้ชม มันจะเป็นหน่อ นี่ มันเป็นหน่อขาเด้อ เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งครับ นี่ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งเด้อ นี่ หาผุดออกมาใหม่ๆ เลยท่านผู้ชม นี่ เห็นบ่ นี่ ถ้าเอาเสียมขุดอีหลีก็ใหญ่นะท่านผู้ชม แต่ว่าเฮาก็มาซอกให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อนี่ เดี๋ยวสิขวัดให้เบิ่งว่าใหญ่ส่ำใด นี่จะเป็นหน่อไม้แบบธรรมชาติเด้อท่านผู้ชม เกาะนี้เห็นอยู่ห้วยเขาเจ้ามาขุด แต่เขาเจ้าบ่เห็นหน่อนี่ มันกำลังโผล่ขึ้นเด้ เด้ท่านผู้ชม โอ้ ใหญ่อยู่ใดนี่ นี่ส่ำเนี้ย เนี่ย นี่ มันก็บ่ได้เอามันดอก นำพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งหน่อไม้แถวนาเฮาซื่อ ถ้าหาจะดีก็ได้หลายท่านผู้ชม แบบกอหน่อไม้ก็ เอ๊ะ โอ้ กอหน่อไม้ก็เหยียบหนามมาท่านผู้ชม บ่ได้ถือเกิบมานะ เกิบจะถิ่มมาอยู่เถียง นี่ก็กอหน่อไม้ ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ແຄມນາທ່ານຜູ້ຊົມ ສະບາຍເດ້ ຫາກິນຫາຢາກນີ້ສະບາຍ. ກໍໜໍ່ໄມ້ນີ້ເຮົາເອົາສຽມເຕາະໆແຖວລຸ່ມນີ້ເຫັນລະ. ນີ້ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາສຽມມາຊ້ຳທ່ານຜູ້ຊົມນີ້. ບັນຍາກາດ ຍຸງກໍບໍ່ມີທ່ານຜູ້ຊົມ. ແຕ່ວ່າຖ້າຄ່ຳຈັກໜ້ອຍ ຍຸງໜ້າຈະຢາຍໆ. ເອະ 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 ມີແຕ່ໜາມ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍເປັນນາເຮືອທ່ານຜູ້ຊົມ. ໂອ້ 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 ມີແຕ່ໜາມ. ໂອ້ ຄລິບນີ້ລົງທຶນທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ເຈັບຕີນ <laughs> ມີແຕ່ໜາມ. ນີ້ ນີ້ ນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ມັນຈະເປັນກໍໜໍ່ໄມ້ໄປເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ນີ້ ກໍໜໍ່ໄມ້ ເຫັນໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາສຽມເອົາຫຍັງມາ. ນີ້ຫ້ວຍທ່ານຜູ້ຊົມ ແບບໃສ່ເບັດທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ເຫັນອີກແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມ ເຫັນອີກແລ້ວ ເຫັນອີກແລ້ວ. ມັນຈະເຄຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງຄັກເລີຍເນາະນີ້. ອໍ ອັນນີ້ເຂົາຂຸດຈົນປືດທ່ານຜູ້ຊົມນີ້. ດຽວເຮົາຊິລົງນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ອັນນີ້ປາດຸກທ່ານຜູ້ຊົມ ອ້າຍເຂີຍເຮົາສະເອົາວ່ານີ້ໄດ໋. ນີ້ ແມງເດືອນະທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍນີ້. ເອະ ອັນນີ້ກໍຮູນ້ຳມາ. ເຮົາເຫັນລະໜໍ່ໄມ້ນີ້ ເຮົາຈະໃຫ້ເບິ່ງອີກ ຄືເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ຫາເນາະ. ຖ້າໃຜຢາກໃຫ້ເຮົາຫາໃຫ້ເບິ່ງກໍສາມາດເມັ້ນມາໄດ້ເດີ ດຽວຈະຫາໃຫ້. ໂອ້ ກໍນີ້ຫຼາຍທ່ານຜູ້ຊົມ ຖ້າຈະແກງສະບາຍເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມນະ. ເອະ ເອະ ເດ້ ເອະ ຄືເອົານະທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ນີ້ ໂອ້ໂຫ ໂອ້ ຈະເຍອະນະ ເຂົາເລືອກເອົາແລ້ວນີ້ ພໍໄດ້ກິນແຕ່ຫາທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຂົາເອົາແຕ່ໜໍ່ແບບຂາວມັນຕິ ເຂົາເລີຍບໍ່ເອົາໜໍ່ນີ້ ເຂົາຈົ່ງໄວ້. ນີ້ກໍໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ນີ້ ນີ້ ພາໂຜ່ຂຶ້ນມາເລີຍນີ້. ໄມ້ນີ້ອັນຂໍ້ດີມັນຈະຈືດໄວທ່ານຜູ້ຊົມ ເພາະມັນໄກຫ້ວຍນ້ອຍໆ ມັນຈືດໄວໆ ຕົ້ມບຶດດຽວ ເອົາມາກິນ. ແຕ່ວ່າມັນກໍຮົກເລີຍນີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ເຮົາກໍມີຄວາມລະວັງເລີຍ. ນີ້ກໍເປັນສາຍຫ້ວຍນ້ອຍ. ໂອ້ ຂອນີ້ໂຄດເຍອະນະ ໜໍ່ໄມ້ທ່ານຜູ້ຊົມ. ເອະ ເອະ ເຮົາມາຫາເຮົາກໍມີພ້າມີຫຍັງນຳທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ອອກມານີ້ກໍຈະເປັນທົ່ງນາ ໄຮ່ກໍໄຮ່ບໍ່ໃຫຍ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ໄຮ່ນ້ອຍໆເນາະ ເຮົາຈະດຳເອົາທ່ານຜູ້ຊົມ. ວັງນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ລອງອັນຊ່ອນເບິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ເພື່ອຈະມີປາທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ ຕອນນີ້ອ້າຍເຂີຍເຮົາກໍເລັ່ງຢ່າງດຽວທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ກໍຄືບັນຍາກາດທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາທ່ານຜູ້ຊົມ. ນີ້ บรรยากาศคักท่านผู้ชม หน่อไม้ก็บ่อึด หา มานาเฮาก็หาหน่อไม้แกงกินท่านผู้ชม บรรยากาศนะ ได้บรรยากาศ เบิ่งก่อนนี้อีกเนาะ หน่อไม้เฮาก็เบิ่งซื่อๆ เด้ เฮาบ่เอา เพราะว่าเฮาบ่ได้ เอ๊ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้แกงท่านผู้ชม แม่นได้บ่ได้เอ๊ะ เหยียบหนามอีกแล้วท่านผู้ชม ผลไม้น้อยๆ นี่แน่เต็มเบิดแถวนี้ท่านผู้ชม แหม ท่านผู้ชมได้ไปหายากอยู่บ่หน่อไม้นี่ นี่ท่านผู้ชมเห็น เอ๊ะ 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 โอ้ ตาย จังบาด เห็นอีกแล้วท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง บัดนี้เราก็จบคลิปไปละ อีกแล้ว อีกแล้ว หน่อไม้ นี่ท่านผู้ชม นี่เขาบ่ได้เอา นอกกระดุดมัน นอกขามันก็มี โอ้ เห็นแล้วหน่อใหญ่ท่านผู้ชม เฮ้ยจ้ะ นี่ ตัวนี้เอาไป เห็นอีกหน่อนี่กำลังโผล่ขึ้นมาเลย ว่าจะฮกหน่อยหนึ่ง ฮกแต่ก็จะพาไปเบิ่ง โอ้ย เหยียบหนามแล้วผู้ชม เอ้ย คาตีนเลย เออ อย่า หาได้ทีนี้ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน นี่ท่านผู้ชม โผล่ออกมาไม่มากเลย นี่ เหยื่อเลยท่านผู้ชมไหม หาโผล่นะ แล้วเอาเสียมมา เขาจะขุดลงเนาะ เอ๊ะ โอ้ แล้วมาปักมันมือเดียว นี่ ตัวนี้เขาก็ นี่ มาเอาเด้อท่านผู้ชม ไปเอา สุดท้ายก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ท่านผู้ชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube ตักท่าแขกให้เด้อ เป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆ ไปท่านผู้ชม โอ้ย ไปกันเด้อ บัดนี้ท่านผู้ชม บ๊ายบาย